ค่ะคุณผู้ชมมากันต่อมากันอีกนะจ๊ะก็ ช่วงนี้มาบ่อยๆซ้ำๆนะเป็นเขาเรียกว่าฤดูกาลเทศกาลนะเพราะว่าแต่ละ ปีเนี่ยนะมันก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหมอ่ะช่วงไหนคลิปออกเยอะช่วงไหนจะต้องไปทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการจัดการขั้นตอนอยู่แล้วนะ วันนี้ตอนนี้สถานะตอนนี้จะตามนะสภาวะตอนนี้เราสามารถมาเจอกันแบบบ่อยๆซ้ำๆนะกดติดตามกด Subscribe จะตามนะที่ช่อง ลดาภาษาไทยแล้วก็ channel ภาษาอังกฤษนะลดา channel มาพูดกันนะ ทำไมเชแตมจึงต้องมาพูดเรื่องขันธ์ห้าแบบแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ ให้มันรู้เลยไงว่ารูปและนาม กายกับจิตนะ คือชีวิตเรานึกออกไหมไม่ใช่ว่าพูดเรื่องขันธ์ห้าพูดเรื่องธรรมะแล้วจะต้องมาใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาวคือให้รู้ว่าวันนี้ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือสิ่งที่เราจะต้องดำเนินชีวิตใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะ เป็นผู้หญิงเชตามจะทำคลิปนะโดยส่วนใหญ่แล้วเชตามจะให้ผู้หญิงดูนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สาวๆนะที่มีครอบครัวสาวๆวัยสวนะ46เนี่ยเชตามว่าสวไหมแต่เชตามยังมีความรู้สึกว่าฉันยังมีฮอร์โมนความสาวอยู่นะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณผู้ชม เวลาฟังเชตามคุยเรื่องธรรมะหรือว่าธรรมชาติเนี่ย เรื่องของศีลห้าเรื่องของ ขันธ์ห้านะ กายกับใจรูปกับนามเนี่ย นี่คือชีวิตนี่คือธรรมชาติมองให้มันทะลุ นมใหญ่เอวเล็กหุ่นดีผิวขาว เซ็กซี่นะหน้าจะอะไรเหลือเกินของคุณก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายมาดูเนี่ยนะคุณต้องมองให้มันทะลุนะมองให้มันทะลุว่านี่แหละคือธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณมองแสดงว่า อย่างนั้นอย่างนี้มีลูกแล้วมีสามีแล้วมีครอบครัวแล้วรวยไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องมาแบบแต่งตัวเซ็กซี่มาอะไรเงี้ยนะ นี่แหละคือธรรมชาตินะคุณจะสรรสร้างคุณจะบริหารธรรมชาตินี้ให้มันเป็นในเชิงที่ทำให้ชีวิตคุณสำเร็จหรือทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยไม่สำเร็จ ผู้ชายผู้หญิงบางคนเนี่ยผิดพลาดเพราะว่ามาหลงรูปไงคุณผู้ชมนึกออกไหมมาหลงรูปผู้ชายก็ไปหลงรูปผู้หญิงที่สวยงามผู้หญิงก็ไปหลงรูปผู้ชายที่หล่อเหลาที่คุณมองแล้วชอบเหลือเกินบางครั้งมันจะผิดศีลผิดธรรมก็ไม่สนเพราะคุณไปหลงรูปไงเพราะฉะนั้นวันนี้นะ แนวทางของพลังชีวิตก็คือแบบนี้แหละนะก็คือรูปและนามที่มันคือหนึ่งชีวิตที่จะมาเล่าให้ฟังเล่ากันต่อเล่ากันต่อคุณผู้ชมนะก็คือเวทนาสัญญาสัญญา <laughs> เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะนี่คือนามนะรูปก็คือเนี่ยกายของเราเนี่ยนะที่มองเห็นเป็นรูปนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชม วันนี้ จะมาแยกย่อยเข้าไปอีกนะถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ไอเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอะไรเนี่ยนะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเชแตมก็จะมาซ้ำอีกนะ แต่วันนี้ขอพูดเรื่องของความคิดนะคือ รูปและนามก็คือเราแยกกายแยกจิตกันแล้วใช่ไหมเรารู้ใช่ไหมว่ารวมกันแล้วมาเป็นหนึ่งชีวิตให้เรามาเป็นชีวิตให้เรานะคราวนี้ความคิดเนี่ยนะเราจะแยกเข้าไปอีกว่าความคิดกับจิตของเรานะจิตก็คือความรู้สึกนึกคิดของเราความรู้สึก ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่สุขทุกข์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กายเนี่ย กายมันก็จะแยกไปในเรื่องของ ผ่อนคลายสบายสบายหรือตึงเครียดไงมันก็อยู่ที่จิตของเราอยู่ที่ความคิดของเราวันนี้ ถ้าแบ่งข้างบนนะ ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบข้างบนเป็นสวรรค์ข้างล่างเป็นนรกข้างบนเป็นกุศลข้างล่างเป็นอกุศลข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบเนี่ยพูดซ้ำไปซ้ำมาใช่ไหม <laughs> บุญบาปเนี่ยนะบุญข้างบนบาปข้างล่าง ความคิดของเรานะความคิดของเราไปในเชิงที่มันเป็นบวกนะ จิตของเรานะจิตนะ จิตของเราความรู้สึกของเราเนี่ยนะ มันจะกุศลหรือมันจะบวกมันก็จะไปแนวมันก็จะโน้มไปตามความคิดของเรากายของเราก็จะรู้สึกว่าถ้าคิดไปในเชิงบวกนะ จิตมันก็ไปในเชิงบวกมันก็โน้มน้าวกันไปนะชักจูงกันไปมีเหตุปัจจัยนำพากันไปจูงมือกันไปนะไปในเชิงที่มันเป็นบวกกายของเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายสบายสบายวันนี้เงินเข้าแล้วนะล้านหนึ่งนะ500,000นะ800,000นะมันก็คลายสบายสบายไงจิตมันก็อ๋อใช่ก็ฉันทำอย่างนี้เงินมันก็ต้องเข้าแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้ไปคิดร้ายคิดอะไรกับใครนะไหมเรามีเงินมาแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเก็บเราแบ่งหนึ่งส่วนหนึ่งก็ทำบุญทำทานไปตามกาลเนี่ยต่างๆเหล่านี้มันก็คือจะเป็นในเรื่องของความคิดจิตและร่างกายของเราแต่ถ้าเผอิญนะ เผอิญนะ ความคิดเนี่ยนะมันมีความคิดว่าฉันจะทำโครงการนี้นะ แล้วจะได้เงิน100 ล้านนึกออกไหมฉันทำโครงการนี้ได้เงิน100 ล้านแน่นอนนะแต่จิตเนี่ยบางทีมันยังมีความ เขาเรียกว่าบางครั้งจิตมันก็จะโน้มไปแต่บางจิตเนี่ยบางความรู้สึกของเราเนี่ยมันอาจจะมีการค้านกันอยู่มันเคยอาจจะเจอสภาวะที่แบบทำคล้ายๆแบบนี้แล้วมันเจ๊งมาก่อนไงความคิดกับจิตบางทีมันก็ค้านกันมันก็ไม่ไปตามกันมันก็มีนะมันก็ทำให้กายของเราเนี่ยบางครั้งมันเหมือนจะผ่อนคลายนะแต่บางทีมันก็เหมือนบางกายบางส่วนเนี่ยมันก็จะกระตือรือร้นไปตามความคิด บางความรู้สึกมันก็เอ๊ะมันใช่ไหมหรืออะไรมั้ยคือการทำงานทั้งกายนะกายหยาบจิตของเรานะหรือว่ากายหยาบหรือรูปเนี่ยรูปนะหรือจิตหรือความคิดเนี่ยบางครั้งทำงานไม่ค่อยไปด้วยกัน 100% คราวนี้ชแตมจึงบอกว่านะอย่างตัวอย่างนะอาจารย์เทพก็จะยกตัวอย่างมาว่าสมมติว่าเรามีปัญหานะคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของความรักคุณกำลังมีปัญหาเรื่องสามีมีชู้ภรรยามีกิ๊กคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของการเงินเงินไม่เข้านะงานไม่เดินนะเจ้านายไม่รักนะเพื่อน ไม่ชื่นชมในงาน แต่ณเวลาที่ความคิดมันกำลังระเบิดเถิดเทิงจิตมันก็ระเบิดเถิดเทิงไปในเชิงที่มันกังวลฟุ้งซ่านกายของเรากำลังนวดผ่อนคลายอยู่เนี่ยนะกายมันอาจจะเริ่มผ่อนคลายไปตามที่แบบว่าคิดไปบางทีคิดเขาเรียกว่าเกิดภพเกิดชาติไงคิดวนเวียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเกิดคิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับความคิดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็มาแย้งทั้งความคิดทั้งจิตแล้วก็จะปรุงแต่งไปในเรื่องราวที่มันจะลบจะบวกอะไรอยู่เงี้ยวุ่นวายกันหมดเนี่ยนะ แต่กายของเราเนี่ยนะส่วนหนึ่งเนี่ยมันกำลังถูกนวดอยู่ไงกำลังถูกสปากำลังถูกนะผ่อนคลายไปแต่ว่ามันก็จะไม่ผ่อนคลาย 100% เพราะว่าจิตกับความคิดของเราเนี่ยมันไปในเชิงที่เป็นในเรื่องของความกังวลทุกข์ใจนะเลือดนะพลังงานในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนไปแบบ มันก็จะสับสนนะไอ้มือที่เขานวดให้นะและที่สำคัญถ้าเกิดเจอคุณไปเจอหมอนวดที่เขามี คลื่นพลังที่เป็นลบนะมันจะโหนะพูดอะไรก็เป็นลบไปหมดนะบางทีหมอนวดบางคนคุยกับเรื่องการเมืองไงหมอนวดบางคนก็คุยแต่เรื่องหวยหมอนวดบางคนก็คุยแต่เรื่องสามีบางคนก็คุยแต่เรื่องหนี้ให้เราฟังนึกออกไหมคราวนี้อาจารย์หนึ่งบอกว่าการที่เราจะไปนวดที่ไหนๆก็แล้วแต่นะหมอนวดก็สำคัญไงแต่ถ้าสมมุติเรากำลังแย่ไปอะกายอะเพราะว่าเหมือนเราป่วยอะเราจะต้องไปหาหมอหมอจะต้องถามประวัติฉีดยาให้ยาแอดมิดหรือผ่าตัดอะไรของคุณก็แล้วแต่เหมือนกันวันนี้ถ้าเราจะไปนอนผ่อนคลายถ้าไปเจอหมอที่เขาไม่ค่อยพูดนะเขาจะรับฟังคุณแล้วก็อืออตามคุณหรือว่าพาคุณคิดพูดไปในเชิงบวกโอ้โห ความคิดของคุณจิตของคุณที่มันกำลังจะฟุ้งอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนที่ทำให้คุณนะกายของคุณก็จะผ่อนคลายไปนะความคิดไปในเชิงที่มันฟุ้งซ่านวุ่นวายมันพลังงานนะความคิดจิตมันเป็นพลังงานที่กำลังแบบ วุ่นวายไปหมดในกายของคุณเนี่ยทั้งรูปและนามมันทำงานกันแบบโหนะมันเสียพลังงานไปในเชิงที่ลบเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมชแตมนะจึงได้เรียนรู้เรื่องของรูปและนามเรื่องของขันธ์ห้าเรื่องของศีลห้าจากอาจารย์เทพวงศ์ศิวะมาเพื่อให้พูดเป็นพูดจาไม่ใช่ภาษาธรรมแต่พูดจาเป็นภาษาหญิงภาษาผู้หญิงเราเนี่ยเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อ เราเนี่ยหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยประกอบด้วยรูปและนามหนึ่งชีวิตของเราเนี่ยมันประกอบด้วยความคิดจิตแล้วก็รูปของเราเนี่ยนะมันทำงานที่มันวุ่นวายกันเหลือเกินเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะแยกกันยังไงนะ อย่างเช่นว่าเมื่อกี้เรากำลังทุกข์เศร้ากังวลใช่ไหม เวลานอนนะก็ต้องตัดความคิดที่เขาบอกว่าเวลานอนก็คือต้อง deep sleep ถ้าเรายังคิดฟุ้งซ่านจิตอะไรต่างๆมันปรุงแต่งไปหมดเนี่ยบางทีตามันก็จะไม่หลับนะนึกออกกายมันก็ยังระเบิดเถิดเทิงอยู่มันก็มีอาการปวดหัวเครียดกังวลแล้วก็มันก็จะทำให้บางคนเป็นโรคกระเพาะบางคนมันจะลงกันหมดอะทั้งอาการเขาเรียกว่าทางเดินของอาหารทุกอย่างมันทำงานปั่นป่วนลมหายใจหรือว่า เพราะว่ากายของเราเนี่ยประกอบด้วยดินน้ำลมไฟใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะทำให้ทั้งหมดเนี่ยนะธาตุทั้งหมดในร่างกายของเรามันเกิดการวุ่นวายไปหมดเลยดังนั้นวันนี้นะจบสุดท้ายของการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปนะ ดินน้ำลมไฟที่มันแยกมาเป็นเนี่ยนะที่รวมกันมาเป็นหนึ่งรูปเนี่ยนะแล้วก็ประกอบด้วย การทำงานร่วมกันของนามทั้งหมดนะ สัญญาสังขารเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยร่วมกันทำงานเพื่อจะได้ให้ชีวิตเนี้ยมันดำเนินต่อไปแบบสำเร็จที่สุดนะเชอแตมนะจึงนะจริงๆแล้วอ่ะ เคล็ดวัตถุต่างๆเหล่านี้นะถ้าเกิดคุณเข้าใจแบบโดยที่ว่ามันหมดแล้วทุกอย่างท่านเข้าใจหมดแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องมีตัวช่วยเลยเราจะไม่ต้องมานั่งเอาเคล็ดวัตถุต่างๆนี้ไปช่วยแต่สังเกตไหมว่าทุกวันนี้นะ คนที่สำเร็จโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวนะเพราะเชอแตมสำเร็จมาได้ทุกวันนี้ก็คือนะเชอแตมขาดน้ำมันไม่ได้นะน้ำมันเชอแตมโปรแกรมทุกวันหลังอาบน้ำแสดงว่าโปรแกรมทุกวันนะจี้อันนี้ เพิ่งจะเกิดมาก็จริงแต่ว่าเชอแตมมีอัญมณีครอบครองมาเยอะๆเนี่ยมานานแล้วเพราะเรามีความเชื่อความศรัทธามั่นอกมั่นใจกับอัญมณีมากๆเพราะเรารู้ว่าบางครั้งเราเนี่ยถูกกระทบด้วยคลื่นพลังนะคลื่นพลังที่เป็นเรื่องของความคิดจิตอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันมีคลื่นพลังลบมากวนเราแต่หินอัญมณีที่อยู่ในบ้านของเรานี่มากมายเหลือเกินเนี่ยมันเป็นตัวช่วยทำให้ พลังลบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันกระเด็นกระดอนกระจายหายไปจากตัวเราเองและทำให้เรา มีความคิดมีจิตนะที่มันโน้มน้าวไปในเชิงที่สร้างสรรค์แล้วก็ทำให้เรามีหนทางในทางที่จะสำเร็จมากขึ้นวันนี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคสวัตถุนะจี้นะ มณีเทพที่กำลังที่เกิดขึ้นพัฒนามาจากอัญมณีสีก้อนสีสีนะบอกเลยว่า ราคาเนี่ยนะถูกแต่ว่าคุณภาพหรือพลังที่ได้เนี่ยมากมายเหลือเกินนะแล้วก็มีเรื่องของน้ำหอมนะน้ำหอมฟีโรโมนอันนี้คือทำให้เราเป็นสาวย้อนวัยได้อีกนะคือกลิ่นของเรามันจะดีขึ้นมันส่งเสริมเรื่องของคู่รักการงานการเงินครอบครัวของคุณจะมีความเขาเรียกว่าดึงดูดเรื่องของความรักเข้ามาหาตัวคุณได้มากขึ้นนิยมส่งเสริมงานการคุณนั่นเองนะคะก็ฝากไว้กับเคล็ดวัตถุดีๆแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ก็คือมาแยกกายแยกจิตดูพิจารณา ตัวของเราเองนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนเหนือคนอย่างแน่นอนเพราะว่าเรารู้เราไงฮะเราก็จะชนะคนอื่นอย่างแน่นอนจ้า